ก็ขออนุญาตไลฟ์สด เป็นเสียงแล้วกัน ทนฟังเอาหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ให้เหมือนรายการ The Shock วันนี้ว่าเขาปิดไฟนอนกันหมดแล้ว ทางด้านอาจารย์เองถ้าจะให้เปิดไฟไลฟ์สด มันก็คงอาจจะไปรบกวนคนอื่นเนาะ ทำให้เราเป็นบาปเป็นกรรม ต่างๆ <laughs> ไอ้ตรงนั้นไม่มีปัญหา มีครูบาอาจารย์หลายๆท่านและลูกศิษย์ หลายๆคน มาถามว่าเสกของยังไงให้ขลัง อาจารย์เรียนวิชามาจากไหน อาจารย์เรียนวิชาสายดังไหม อ่ะตรงนั้น มันไม่ใช่ประเด็น การจะเสกของให้ขลัง <coughs> เสกยังไงให้ขลัง ต้องบอกก่อนนะว่าสายอาจารย์ที่เรียนมา กับอาจารย์แต่ละ10คนแต่ละสำนักจะสอนลูกศิษย์มาไม่เหมือนกัน สำนักนี้ก็จะสอนอย่างนี้สำนักนี้ทำอย่างนี้ขลังสำนักนี้ทำอย่างนี้ขลังแต่ครูบาอาจารย์ที่อาจารย์สอนมา อันดับแรกท่านบอกเลยว่าแผ่นทอง จานอักขระเป่าลงไป มนต์ที่มึงเรียนมานั้นแม้จะสายดัง แค่ไหน ถ้ามึงเล่นธาตุยังไม่เป็น ตั้งธาตุยังไม่เป็นของชิ้นนั้นไม่สามารถที่จะขลังได้ เอาแผ่นทองมาจานอักขระม้วนๆเป่าคาถารู้ได้ยังไงว่ามันขลัง ใช่ไหมรู้ได้ยังไงว่ามันขลังเอาแผ่นทองมาตัดเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะจานอักขระเป่าพวดลงไปรู้ได้ยังไงว่ามันขลัง อันดับแรกเราต้องได้ฌาน ขั้นต้นก่อน ฌานขั้นต้นต้องเข้าใจก่อนนะฌานขั้นต้นคือการควบคุมอารมณ์ให้ได้ เขามาด่าเรา เราระงับความโกรธของเราได้ไม่ไปโกรธเขาตอบ ฌานขั้นต้น อ่ะ เขาว่าเราจะว่ายังไงอันดับแรกต้องระงับความโกรธ ของตัวเองให้ได้ก่อนนั่นแหละเขาเรียกว่าง่ายๆว่าฌานขั้นต้น อ่ะพอเรา ควบคุมอารมณ์เราได้ควบคุมอะไร เราได้อันดับแรกการที่จะทำของให้ขลังนั้นเราต้องเล่นธาตุให้เป็นการเราต้องเล่นธาตุให้เป็นธาตุให้เป็นเดียวว่าแต่ละธาตุไม่เหมือนกัน เช่นการเรามองภูเขาภูเขาหนึ่งลูกใหญ่ๆมันต้องเพ่ง จนภูเขาเนี่ยติดตา ภูเขาเนี่ยติดตา มีแผ่นทองแผ่นหนึ่งอ่ะมีแผ่นทองแผ่นหนึ่งเราตีตารางลงอักขระยันธาตุไว้นะมะพะทะดินน้ำลมไฟ จังหวะที่ลงดิน เราต้องย่อใช้เกิดจากใช้นิมิตนะนิมิตของเรา นำภูเขาย่อลงมาเรื่อยย่อลงมาเรื่อยย่อลงมาเรื่อย จนเท่าตัวนะ ตรงเท่าตัวคำว่าดินดินน้ำลมไฟ ย่อภูเขาลงมาเรื่อยๆอ่ะ ตัวต่อมาก็คือมะน้ำ เราต้องใช้จิตของเรานี่ควบคุมน้ำในร่างกายควบคุมย่อน้ำย่อน้ำลงมาเรื่อยๆใช้นิมิตของเราใช้อุคจิตของเรา ย่อน้ำย่อน้ำลงมาเรื่อยๆและลงตัวที่สอง ย่อลม ย่อไฟย่อลงมาเรื่อยๆแบบนี้เขาจึงเรียกว่าการทำตะกรุดที่สมบูรณ์แบบ ถ้าเราจะมานั่งเขียนอะนะมะพะทะ บนคาถาแล้วเป่าลงไปว่าขลัง แบบนั้น มันก็ไม่ต่างอะไรเราโยนใส่ไฟไฟก็ไหม้ อันดับแรกเราต้องควบคุมฌานขั้นต้นและควบคุมการบริกรรมคาถาของเราให้ได้ก่อน ตัวแรกนะ ดิน มันต้องขนาดนั้นนะต้องเปรียบเสมือนดินเราต้องเก่งกสิณ เราต้องเก่งการบริกรรม บริกรรมนี่ก็คือเป็นตัวโทไม่ใช่ตัวเอกตัวเอกคือเราต้องเก่งกสิณ กสิณเราต้องเพ่งดินเพ่งภูเขาเป็นลูกย่อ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 ลงมาเรื่อยๆให้ มันมาเป็นอยู่ในช่องตารางที่เราเขียนตะกรุดเลยนะ ย่อมาตัวเล็ก แล้วเราค่อยเขียนดินทับลงไป เมื่อตัวที่สองน้ำ เราก็ย่อน้ำน่ะ เป็นสระที่เรานั่งเพ่งเพ่งจนติดตาย่อลงมาเรื่อยๆย่อลงมาเรื่อยๆใช้จิตย่อนะไม่ได้ว่าใช้ความคิดย่อนะต้องเข้าใจ ถ้าเราใช้ความคิดย่อมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดย่อลงมาย่อลงมาเลยเอาน้ำไอ้ตรงนั้นน่ะ มาเป็นตัวที่สอง น้ำ เราย่อลมนี้ก็คือการที่เราใช้นั่งบนหน้าผาบริกรรม ย่อลมย่อลงมาเรื่อยๆย่อลงมาเรื่อยๆ แต่อันดับแรก เราจะทำตะกรุดหรือเครื่องรางของขลังจะให้ขลังยังไงก็ช่าง เราต้องเล่นกสิณให้เป็น เล่นธาตุให้เป็น เมื่อมีดินน้ำลมไฟทำยังไงให้มันมีอิทธิฤทธิ์ ทำยังไงให้มีอิทธิฤทธิ์ยังไงก็ไม่มีอิทธิฤทธิ์ตะกรุดดอกหนึ่งพระองค์หนึ่ง ทำยังไงให้มีอิทธิฤทธิ์ยังไงมันก็ไม่มีอิทธิฤทธิ์เพราะมันมีแค่ดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟเราต้องใส่อาการอาการยังไงอาการ32คือไปยืมอาการของมนุษย์มา เกิดจากอะไร อาการ32ของมนุษย์ออกมาจากไหนอาการ32ของมนุษย์ไม่ใช่ต้องว่าเกสาโลมานาขาทันตาแล้วมันจะมีอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาเลยก็เกิดจากกสิณ ที่เราเพ่งอาการ เพ่งที่เราติดตามก็เอาตรงนั้น ย่อและใส่เข้าไปอีก เมื่อย่อและใส่เข้าไป <coughs> มีดินน้ำลมไฟและอาการเข้าไป ตะกรุดดอกนั้นหรือเครื่องรางของนั้นมันแทบจะมีชีวิตเลยนะ สามารถเนี่ยเราเอาไปหว่านลงทะเลหรือหว่านสระน้ำ สระหนึ่ง แล้วบริกรรมเรียกตะกรุดเรียกอะไรต่างๆมาให้ลอยทวนน้ำมา โดยใช้ ลมธาตุลม พวกตะกรุดพวกเครื่องรางต่างๆก็จะมาใกล้เราเรื่อยๆใกล้เราเรื่อยๆต้องแบบนั้นเลยนะการฟังของอาจารย์มันอาจจะเหมือนคนละเมอคนเพ้อเจ้อคนอะไรนะ เพราะอาจารย์พูดภาคกลางไม่เก่งแต่นี่พยายามมาอธิบายให้ฟังว่าการจะเสกของให้ขลัง การจะทำอะไรให้ขลังหรือเป่ามนต์กลคาถาให้ขลัง ไม่ใช่ว่า เราเรียนสายดังไม่ใช่ว่าเราเรียน สายดังหรือเรียน เวทมนต์เรียนเป่าแล้วมันจะขลังเป่าแล้วมันบางทีก็เป็นแค่ลมปากถ้าเรากำหนดจิตไม่เป็น เล่นธาตุไม่เป็น คาถาเป็นเพียงแค่ลมปาก อาจารย์กล้าบอกได้เลย มนต์คาถาปลอมทั้งนั้น ถ้าเราเล่นธาตุไม่เป็น เล่นย่อดินไม่เป็นย่อน้ำไม่เป็นย่อลมไม่เป็นย่อไฟไม่เป็น เมื่อย่อธาตุทั้งสี่หมุนเวียน ไม่เป็น มนต์คาถาก็เปรียบเสมือนแค่ อะไร เปรียบเสมือนแค่ลมปากแค่นั้นเองเคยสังเกตไหมว่า ไม่จะเป็นคาถาคงกระพันท่องปุ๊บเป่าพวดฟันก็ไหลเป็นน้ำประปาเลยเอามีดแทงก็ไหลเป็นน้ำประปา คาถามหาเสน่ห์เป่าพวดไปจีบผู้หญิงยังไม่ติดเลยเอา จีบคนข้างบ้านยังไม่ติด จีบสาวคนนั้นคนนี้ ยังไม่ติดเพราะอะไร เพราะเราเล่นธาตุไม่เป็น ธาตุนี่ก็คือสำคัญเลยนะธาตุนี้จะได้มาจากอะไรการเล่นธาตุคือกสิณ ครูบาอาจารย์หรือพระเกจิเก่าๆนี่ผมบอกได้เลยว่า อำนาจจิต ต่างๆนี่ก็คือว่าท่าน ได้มาจากกสิณ ทั้งนั้น แต่โอกาสของคนเราที่จะ กสิณได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ในการทำ ต้องผ่านการฝึกการอบรมจิตใจมายากพอสมควร เคยสังเกตไหมว่า คาถาต่างๆนานาที่เราท่อง เมตตามันทำไมไม่ขลังอาโชคลาภท่องแล้วกูไม่เห็นมีเงินลอยเข้ามา มหาเสน่ห์ท่องแล้วคนยังด่า คงกระพันเอาท่องปุ๊บคนยังแทงเลือดยังไหลเป็นน้ำประปาเพราะอะไรเพราะเราไม่มีธาตุพวกนี้เข้ามา ธาตุพวกนี้เข้ามาบรรจุให้มันมีพลัง อาจารย์พูดไปมัน บางคนไม่เข้าใจอาจจะว่าอาจารย์นี่ละเมอเพ้อเจ้อ มานั่งบ่นอะไรก็ไม่รู้ให้ฟัง เพราะว่าอาจารย์พูดภาคกลางไม่แข็งแรง มันจึงทำให้การสื่อสารมันอาจจะเหมือนเพ้อเจ้อไปนิดนึง แต่อาจารย์ก็ยังให้ฟังคำที่อาจารย์มาประติดประต่อให้ฟังว่าการทำยังไงให้มีอิทธิฤทธิ์ ทำยังไงให้มีอิทธิฤทธิ์ทำยังไงให้เครื่องรางของขลังมีอิทธิฤทธิ์เราสักยันต์เนี่ย ทำยังไงเป่ายังไงให้ลูกศิษย์มีอิทธิฤทธิ์ แม้แต่ตัวอาจารย์เนี่ยยังบางคนยังตอบไม่ได้ เป่าไป สักปุ๊บ เป่าไปรู้ได้ยังไงว่ามนต์ที่เราไปเป่าไปมีอิทธิฤทธิ์ งงไหม อ่ะ งงไหม อาจารย์บางคนยังตอบไม่ได้ อันดับแรกเราจะเล่นเวทมนต์กลคาถา เราต้องรู้ก่อนว่าคาถาเราจริง ดีจริงขลังจริงหรือแค่ สิ่งสมมุติ บางคนไปเรียนเวทมนต์กลคาถามาอ่านตามตำรับตำรามา เรียนสายดังสายนู้นสายนี้มาแล้วก็คิดว่า ท่องตามนี้แล้วมันจะขลัง มันไม่ใช่นะ เมื่อเราตั้งธาตุยังไม่เป็น ดินน้ำลมไฟไม่เป็นใส่อาการ32ไม่เป็นเอ้า วิญญาณต่อวิญญาณแตนที่ไหนตายพายที่ไหน หรือวิญญาณคนที่ไหนตายพายที่ไหนบังคับให้มันมาเข้าหุ่นพยนต์บังคับให้มันมาเข้าหุ่น ที่เราทำเครื่องรางที่เราทำได้ ใช้จิตบังคับมายังไม่ได้ของมันจะขลังได้ยังไง มันก็ไม่ต่างอะไรจะลมปากให้เราเป่าพวดลงไป เหมือนการปลุกเสกวัตถุมงคล จะทำยังไงให้ขลัง มีสายสิญจน์หนึ่งสาย อาจารย์ทุกคนจะพันที่มือ เชื่อไหมว่าอันดับแรก การจะทำให้วัตถุมงคลขลัง มันต้องธาตุนั่นแหละ ธาตุคือสิ่งสำคัญที่สุด เราต้องปล่อยธาตุไปให้เป็น ต้องขนาดนั้นนะจิตต้องไพศาลจิตต้องใหญ่จริงๆอ่ะ อิทธิฤทธิ์นี่ ไม่ได้มาจากสมาธินะคนทั่วไปส่วนมากเขาจะคิดว่าอิทธิฤทธิ์เนี่ยมาจากสมาธิ นั่งสมาธิบ่อยๆจะทำให้อำนาจจิต ยกสิ่งของนั้นแก้วนี่ขยื่น ทำให้เกิดปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศจริงไม่ใช่ จริงๆคนที่เล่นฤทธิ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เก่งกสิณทั้งนั้น ดินน้ำลมไฟ เก่งลมก็สามารถ ไม่ว่าจะเป็นการหายตัวย่นระยะทางได้ เก่งธาตุดินก็คือคงกระพันได้ ย่อภูเขาเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูก เป็นนิมิตเป่าใส่หัวลูกศิษย์ปุ้ม มีดฟันไม่เข้าย่อหินเป็นก้อน ย่อหินเป็นก้อนเอามาบังคมมีด ในแผ่นหลังลูกศิษย์ฟันปุ๊บยังไงก็ไม่เข้าเพราะอาจารย์ท่านนั้นเก่งกสิณ เก่งกสิณก็เขาสามารถย่อหินย่อเหล็ก เอามาบังไว้บังไว้แบบ อุคนิมิตนะเราไม่เห็นนั่นไงเขาจึงเรียกว่าอาจารย์ท่านนั้นเก่งกสิณสามารถแสดงฤทธิ์ได้ เดินเดินไปล้ม เดินไปลุกไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะธาตุน้ำ ครูบาอาจารย์ท่านนั้นเก่งธาตุน้ำ เนาะมาด่าครูบาอาจารย์มึงเดินไปไหนไม่ได้มาไหนไม่ได้เดิน ขาก็ไม่ต่างจากตกหลุมอะ คนทั่วไปเขาจะมองเป็นขาอ่อน จริงๆคนเล่นกสิณเขาจะมองว่านั่นคือธาตุน้ำ ต้องขนาดนั้นนะจะให้ของมีอิทธิเล่นได้ ครูบาอาจารย์เก่าๆ ท่านส่วนมากท่านจะเล่นกสิณเป็นที่พูดนี่บางคนฟังอาจารย์พูดวกไปวนมาอาจารย์เข้าใจนะเฮ้ยนี่บ้าหรือเปล่ามานั่งบ่นให้ฟังไม่ใช่นะ คนสอบถามอาจารย์ก็มาเยอะ ว่าอาจารย์สอนวิชาไหมอะไรยังไงไหมอาจารย์บอกว่าไม่ได้สอน คาถาจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันมันเกี่ยวที่อำนาจจิตของเรา จิตของเราจะสั่งการ คาถาให้มีอิทธิฤทธิ์ได้แค่ไหน บางคนถามว่าอาจารย์มานั่งบ่นคนเดียวบ้าหรือเปล่า อาจารย์ก็บอกเขาแล้วแต่จะคิด มาอธิบายหลักการที่อาจารย์เข้าใจให้ฟังและครูบาอาจารย์ได้เสี่ยมสอนมา คือแต่ต้องเข้าใจนะ10ครูบาอาจารย์ก็ สอนไม่เหมือนกันแต่ละสำนักเนาะ แต่สำนักอาจารย์ก็สอนแบบนี้ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาว่ามนต์คาถามึงมีเพียง มนต์คาถาเดียวสามารถทำอิทธิฤทธิ์ได้ถ้าเก่งกสิณ คุณจะไปนั่งสมาธิเป็น10 ปี 20 ปีหลับตาบริกรรมคืออะไร เป็นการทำให้จิตสงบชั่วครู่ไม่เกิดอิทธิฤทธิ์อะไร ไม่เหมือนการที่เราเพ่งกสิณ การที่เรากสิณการที่เราเพ่งธาตุ มันจะทำให้เรามีอิทธิฤทธิ์ เนาะอาจารย์ก็พูดไม่เก่งไม่รู้จะพูดเอาหลักอะไรมาอธิบายเพราะกสิณมันก็คือความเชื่อเหมือนกัน ลองดู เราลองอยากสงบก็ได้ บางทีเราอกหักมาหรือโดนใครด่าใครอะไรมา จากที่เราจะไปเพ่งเขา เราหายใจลึกๆเพ่งไปที่อื่นเพ่งไปธรรมชาติเพ่ง แปลอะไรใจเราก็จะสงบลง เหมือนเราดูข่าวดูตาเนี่ย เราเพ่งไปที่จอ เมื่อเราเพ่งไปที่จอ บางทีเราเดือดขึ้นมาเลยนะเห็นข่าว นั่นไงเกิดจากการเพ่งอำนาจจิตของการเพ่ง มันมาถึงใจเราได้เลยนะ เราโมโหขึ้นมาข่าวคนนั้นข่มขืนคนนี้ข่มขืนไอ้คนนี้ด่าประเทศไทยเสียแว่นซีวิกด่าประเทศไทยอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะการเพ่ง มันให้อำนาจจิตเข้ามาถึง ข้างใน อาจารย์อาจจะเหมือนพูดวกไปวนมาไอ้นี่ไม่เต็มหรือเปล่ามาพูด <laughs> อาจารย์พูดภาคกลางไม่แข็งแรงเด้อมันก็เลยดูเหมือนวกไปวนมา อาจารย์ก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันและฟังมาเป็นความรู้อันน้อยนิด เนาะสำหรับท่านที่ไม่ชอบก็ขอโทษด้วย แต่สำหรับท่านที่ฟังมาจนจบก็ลองเอาไปประยุกต์ดู การจะทำอิทธิฤทธิ์วัตถุมงคลให้เข้มขลังได้ เราต้องเก่งดินน้ำลมไฟก่อน ต้องเพ่งให้มันติดตาก่อนดินคืออะไร น้ำคืออะไร ลมคืออะไร ไฟคืออะไร ต้องเพ่งและย่อและขยายให้เป็น ไม่ใช่ว่าใช้ความคิดย่อขยายนะ เพ่งดินก็เพ่งจนดินมันติดตา จะเอามาดูตอนไหนก็ได้ ย่อใหญ่เป็นภูเขาอะไร ย่อมาก็ได้ ประมาณนั้น เพ่งน้ำก็เพ่งจนติดตา จะมาดูตอนไหนก็ได้ จะเอาทำอะไรก็ได้ เมื่อเราเก่งธาตุ วิชาอาคมเราจะเก่งเองโดยอัตโนมัติ แต่คนที่กสิณส่วนมาก เมื่อมีอิทธิฤทธิ์ในการดลบันดาล เมื่อมีอิทธิฤทธิ์ตรงเนี้ย เมื่อเก่งในด้านกสิณปุ๊บ มันจะแสดงฤทธิ์ได้ จะเกิดการหลงว่าตัวเองเก่ง เมื่อหลงว่าตัวเองเก่ง เพราะกสิณนี่อย่าลืมว่ามันเป็นปัจจตังนะ เรารับรู้ได้โดยตัวเอง อันดับแรกเลยล่ะ เราจะรับรู้ได้ตัวเอง เฮ้ย เห็นขวดน้ำขยับ เราเป่าพวดไป เอาปืนไปยิงตะกรุดไม่ออก บางทีเป็นบ้ามาหลายคนนะ เพ่งกสิณเนี่ย หลงจิต เพราะจิตวิปลาสคิดว่าตัวเองเก่งไง เอาไปเล่าให้คนนั้นฟัง คนนี้ฟังว่ากูทำได้ ปืนยิงไม่แตก สามารถทำให้น้ำที่นิ่งๆ กลายเป็นเดือดขึ้นมาได้ มันเป็นปัจจตังไง เรารู้เราเห็นคนเดียว ว่าเล่าให้คนอื่นฟังเขาก็ว่าเราบ้า เอาอยู่ดีๆไม่มีลม พอเรานึกถึงลมขึ้นมาลมพัดมาอย่างแรง เอาเราเก่งธาตุลม ไปเล่าให้คนอื่นฟัง เขาก็ว่าเราบ้า ไปทำต่อหน้าเขาไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันเป็นปัจจตัง นี่นะ นี่แหละคือผลเสียของกสิณ เพราะว่าถ้าแสดงฤทธิ์ได้แล้ว เราควรเก็บไว้ในใจนะ บางคนนี่ ถ้าแสดงฤทธิ์ได้แล้วนี่จะออกแนวประมาณเนี้ยไปพูดให้คนอื่นฟัง เฮ้ย ผมสามารถทำให้ลมได้ ทำให้สามารถน้ำที่มันนิ่งๆเนี่ยเดือดได้ ทำให้ดินที่มันแข็งๆน่ะอ่อนได้ โดยการเพ่งโดยการอะไร คนทั่วไปเขาไม่ได้มองว่าเรามีอิทธิฤทธิ์ เขามองว่าเราบ้า พอเราจะทำให้เขาดูเราก็ทำไม่ได้ เพราะอะไร เพราะจิตเราไม่ไพศาล ไม่ซะ จิตเราไม่ไพศาล คือจิตเราไม่นิ่ง จิตเรานิ่งเพียงชั่วครู่ ทำได้เพียงอึดใจ เท่าช้างกระดุกกระดิกหูเท่างูแลบลิ้น หรือเรียกง่ายๆว่าปัจจตัง ทำให้เราเห็นได้ เสี้ยววิ แต่พอจะทำให้คนอื่นดูทำไม่ได้แล้ว นั่นไง เมื่อเรา ทำให้คนอื่นดูไม่ได้ ไปบอกว่าทำให้น้ำแก้วธรรมดาเนี่ย จากน้ำธรรมดากลายเป็นน้ำเดือดได้ พอเราทำเราทำได้ พอไปทำให้คนอื่นดูทำไม่ได้ เขาอย่าว่าเราบ้า ทางที่ดีการที่เรา ถ้าเราทำสิ่งพวกนี้ได้ เราเก็บไว้ในตัวเรา เราไม่ต้องไปบอกใคร นั่นแหละจะดีที่สุด แต่การเรียนกสิณอย่าหลง เด็ดขาดหลงเมื่อไหร่ไม่ต่างคนบ้าเมื่อนั้นอาจารย์เห็นหลายคนแล้ว โอ้ยผมสามารถทำไอ้นู่นได้สามารถบันดาลให้น้ำท่วมกรุงเทพได้ <laughs> อาจารย์เห็นมาเยอะอาจารย์ก็เลยอยากเอามาฝากว่า อย่าไปหลงนะ เราทำอะไรได้เก็บไว้เฉพาะเรา อย่าไปเล่าให้ใครฟังเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้าอ่ะ สวัสดีทุกคนเด้อคำพูดของอาจารย์ถ้าใครไม่ชอบก็ขอโทษด้วย แต่ถ้าใคร ชอบก็ลองฟังพินิจพิจารณาและเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองครับผมสาธุสาธุ